สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอรวรรณนะคะ ในวิชารักเชียงใหม่ สอง วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเขียน storytelling ภูมิปัญญาในชุมชนค่ะ จะมีเนื้อหาอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม เนื้อหาค่ะ ได้แก่ เนื้อหาที่หนึ่งนะคะ storytelling เนื้อหาที่สอง ภูมิปัญญา และเนื้อหาที่สามนะคะ ตัวอย่าง storytelling นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ในเนื้อหาแรก เนื้อหาที่หนึ่งค่ะ storytelling สำหรับความหมายของ storytelling นะคะ คือการบอกเล่าเรื่องราวทางสังคม และหรือวัฒนธรรมโดยการบอกหรือการเขียน และบุคคลที่บอกเล่าเรื่องราวจะต้องเรียกว่า storyteller นะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ การเล่าเรื่องเป็นวิธีการหรือเครื่องมือประเภทหนึ่ง การจัดการความรู้ให้ดึงเอาประสบการณ์ หรือความรู้ที่อยู่ภายในของผู้เล่า ออกมาเล่าให้บุคคลอื่นฟัง ผู้ฟังสามารถนำเอาประสบการณ์ หรือความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับการทำงานของตนเอง โดยไม่ต้องเสียเวลาเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องนั้นๆใหม่ค่ะ หลักสำคัญของ storytelling นะคะ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์นะคะ พบว่าหลักการสำคัญของ storytelling นั้นมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ต้องมีลักษณะ character ที่ดีแล้วก็น่าสนใจ ข้อที่สอง การจัดลำดับการเล่าที่น่าสนใจ ในการเล่าเรื่องนั้นไม่จำเป็นจะต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นเสมอไป สามารถเริ่มจากตอนสุดท้ายมาก่อนก็ได้ค่ะ หลักการที่สามนะคะ จะต้องมีข้อมูลที่เป็นความจริงและเป็นธรรมชาติ ข้อที่สี่นะคะ ต้องสื่อสารเรื่องราวหรือการกระทำที่เข้าถึงและกระทบอารมณ์ความรู้สึกของคนอ่าน โน้มน้าวให้เกิดการลงมือทำในสิ่งที่เรื่องราวนั้นๆได้สื่อออกไป สำหรับหลักการสุดท้ายนะคะ หลักการที่ห้าคือ ต้องจับความสนใจของผู้ชมภายในช่วง สิบ วินาทีแรก เพราะความสนใจของคนโดยทั่วไปนั้นจะหมดไปหลังจาก สิบ วินาทีแรกผ่านไป หากเนื้อเรื่องที่ดูหรือฟังไม่น่าสนใจนะคะ ก็จะทำให้คนไม่สนใจเลยค่ะ การเขียน storytelling การเขียน storytelling และการเขียนในแบบต่างๆ ประกอบไปด้วย สี่ แนวทางหลักๆ ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง การเขียนแบบอธิบายคำจำกัดความ สอง การเขียนแบบเล่าเรื่อง สาม การเขียนแบบมีเรื่องราว สี่ การเขียนเชิงเล่าเปรียบเปรย เรามาดูเนื้อหาที่ขยายความหลักการเขียนทั้ง สี่ แนวทางก่อนนะคะ แบบเรื่องราว แนวทางแบบเรื่องราวก็คือ คอนเทนต์จะมีความแตกต่างไม่ซ้ำใคร ดูเรียล ดูน่าเชื่อถือ และเข้าถึงคนอ่านได้ดี อ่านแล้วได้เห็นภาพความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นฉากๆ เป็นสตอรี่ ข้อดีก็คือ ถ้าเขียนดีก็จะอ่านได้เพลิน แต่ถ้าหากเขียนไม่ดีขึ้นมา คนอ่านก็จะไม่ชอบนะคะ แบบคำจำกัดความ แนวทางแบบคำจำกัดความ หาอ้างอิงได้ง่าย เขียนได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ให้ประโยชน์แบบตรงไปตรงมา แต่ข้อเสียคือ คอนเทนต์จะไม่ค่อยโดดเด่น แตกต่าง ยากต่อการจดจำ และไม่รู้ว่าจะช่วยให้คนอ่านเกิดความเข้าใจได้มากขนาดไหน แบบเล่าเรื่อง แนวทางแบบเล่าเรื่อง แนวทางนี้ยังไม่ได้ถึงมาเป็นเรื่องเป็นราว แบบแนวเรื่องราว แต่ก็ไม่ได้ทื่อๆเหมือนแบบคำจำกัดความ แบบเล่าเรื่องนี้จะมีข้อดีก็คือ สามารถออกแบบให้น่าสนใจในความยาวกำลังดีได้ ถ้าดีก็ช่วยให้คนอ่านเพลิดเพลินและเข้าใจ แต่ถ้ายังไม่ดีก็อาจจะอ่านแล้วไม่ชอบหรือไม่เข้าใจได้เช่นกัน และแบบสุดท้ายนะคะ แบบเปรียบเปรย แนวทางแบบเปรียบเปรยนี้ก็คือเน้นที่การเปรียบเปรยกับอีกสิ่งหนึ่ง เพื่อใช้สิ่งนั้นช่วยทำให้คนเกิดความเข้าใจ แบบเปรียบเปรยที่ดีจะทำให้คนเข้าใจคอนเซปต์ของเรื่องยากๆได้ในเวลาอันรวดเร็ว ในขณะที่ถ้าเลือกการเปรียบเปรยที่ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้คนเกิดความเข้าใจผิด หรือไม่ก็รู้สึกไม่เห็นด้วย ไม่เชื่อถือเราก็เป็นได้ เนื้อหาที่สองนะคะ ภูมิปัญญาค่ะ ภูมิปัญญาหมายถึงองค์ความรู้ ความเชื่อ ความสามารถของคนในท้องถิ่น ที่ได้จากการสั่งสมประสบการณ์ และการเรียนรู้มาเป็นระยะเวลายาวนาน มีลักษณะเป็นองค์รวม และมีคุณค่าทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาเป็นเรื่องที่สั่งสมกันมาตั้งแต่อดีต และเป็นเรื่องของการจัดการความสัมพันธ์ ระหว่างคนกับคน คนกับธรรมชาติ คนกับสิ่งเหนือธรรมชาติ โดยผ่านกระบวนการทางจารีตประเพณี วิถีชีวิต การทำมาหากิน และพิธีกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างความสัมพันธ์เหล่านี้ ประสบการณ์ในการประกอบอาชีพ ในการศึกษาเล่าเรียน การที่ชาวนารู้จักวิธีทำนา การไถนา การเอาควายมาใช้ในการไถนา การรู้จักนวดข้าวโดยใช้ควาย รู้จักสานกระบุงตะกร้า เอาไม้ไผ่มาทำเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวัน เรียกว่าภูมิปัญญาทั้งสิ้น ภูมิปัญญาเป็นผลึกขององค์ความรู้ที่มีกระบวนการสั่งสมสืบทอดกลั่นกรองกันมายาวนาน มีที่มาหลากหลาย แต่ได้ผสมผสานกันจนจรัสแสงคงทนและท้าทายตลอดกาลเวลา ความรู้อาจจะไม่ได้เป็นเอกภาพ แต่ภูมิปัญญาจัดว่าเป็นเอกลักษณ์ เรามาดูประเภทของภูมิปัญญากันนะคะ หนึ่ง ภูมิปัญญาพื้นบ้านเป็นองค์ความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ที่สั่งสมและสืบทอดกันมา เป็นความสามารถ และศักยภาพในเชิงการแก้ปัญหา การปรับตัวเรียนรู้และสืบทอดไปสู่คนรุ่นต่อไป เพื่อการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ จึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของเผ่าพันธุ์ หรือเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน อันนี้เรียกว่าภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะ ประเภทที่สองนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นวิธีการปฏิบัติของชาวบ้าน ซึ่งได้มาจากประสบการณ์ แนวทางแก้ปัญหาแต่ละเรื่อง แต่ละประสบการณ์ แต่ละสภาพแวดล้อม ซึ่งจะมีเงื่อนไขปัจจัยเฉพาะแตกต่างกันไป นำมาใช้แก้ไขปัญหาโดยอาศัยศักยภาพที่มีอยู่ โดยชาวบ้านคิดเอง เป็นความรู้ที่สร้างสรรค์และมีส่วนเสริมทางการผลิต หรือเป็นความรู้ของชาวบ้านที่ผ่านการปฏิบัติมาแล้วอย่างโชคโชน เป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรม เป็นความรู้ที่ปฏิบัติได้อย่างมีพลังและสำคัญยิ่ง ช่วยให้ชาวบ้านมีชีวิตอยู่รอด สร้างสรรค์การผลิต และช่วยในด้านการทำงาน เป็นโครงสร้างความรู้ที่มีหลักการ มีเหตุผลในตัวเอง สำหรับประเภทที่สามนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ในชีวิตของคน ผ่านกระบวนการศึกษา สังเกต คิด วิเคราะห์ จนเกิดปัญญา และตกผลึกเป็นองค์ความรู้ที่ประกอบกันขึ้นมาจากความรู้เฉพาะหลายๆเรื่อง จัดว่าเป็นพื้นฐานขององค์ความรู้สมัยใหม่ ที่จะช่วยในการเรียนรู้ การแก้ปัญหา จัดการ และการปรับตัวในการดำเนินชีวิตของคนเรา ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นความรู้ที่มีอยู่ทั่วไปในสังคม ชุมชน และในตัวผู้รู้เอง จึงควรมีการสืบค้น รวบรวม ศึกษา ถ่ายทอด พัฒนา และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง และประเภทที่สี่นะคะ ภูมิปัญญาไทย หมายถึงองค์ความรู้ความสามารถ ทักษะของคนไทย ที่เกิดจากการส่งเสริมประสบการณ์ที่ผ่านกระบวนการ การเลือกสรร เรียนรู้ ปรุงแต่ง และถ่ายทอดสืบต่อกันมา เพื่อใช้แก้ปัญหา และพัฒนาวิถีชีวิตของคนไทย ให้สมดุลกับสภาพแวดล้อม และเหมาะสมกับยุคสมัย ตัวอย่าง storytelling สำหรับตัวอย่างของภูมิปัญญาในชุมชนนะคะ ที่เป็น storytelling นะคะ ครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วพูอุ่น ชุดผ้าทอไทยใหญ่ เครื่องแต่งกายอาข่านะคะ นักเรียนสามารถไปดูตัวอย่างได้ใต้คลิปเลยนะคะ ภาระงานนะคะ ให้นักเรียนนั้นไปศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาในชุมชนของตนเองนะคะ แล้วให้นักเรียนโพสต์ผลงานใน Facebook ของตัวนักเรียนเองนะคะ ใน Facebook ที่นักเรียนโพสต์นั้น ให้นักเรียนเปิดแชร์สาธารณะ แล้วก็แท็ก ไอรา นะคะ ก็เป็นเฟซของคุณครูนะคะ เอ ไอ อาร์ เอ นะคะ จากนั้นนะคะให้ติดแฮชแท็กรักเชียงใหม่นะคะ โดยเนื้อหาที่นักเรียนโพสต์นะคะ ก็จะเป็นกระบวนการของ storytelling นะคะ ให้นักเรียนบอกกระบวนการต่างๆ ให้ครบขั้นตอน อธิบายใต้รูปภาพทุกภาพนะคะ ที่นักเรียนโพสต์ไป จากนั้นในเนื้อหาที่นักเรียนเล่านะคะ นักเรียนสามารถเพิ่มอีโมจิในเนื้อหาเพื่อการดึงดูดให้ผู้อ่านนั้นสนใจแล้วก็น่าอ่านได้มากขึ้นนะคะ อย่า อย่าลืมนะคะ ให้นักเรียนระบุชื่อ สกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ พร้อมปักพิกัด จี พี เอส ของ เจ้าของภูมิปัญญาที่ให้ข้อมูลกับนักเรียนด้วยนะคะ ถ้านักเรียนยังสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถไปดูตัวอย่างใต้คลิปนะคะ ของรุ่นพี่ที่ทำในปีที่แล้วนะคะ หรือถ้ายังสงสัยมากขึ้นก็สามารถติดต่อครูได้โดยตรงนะคะ สอบถามกับคุณครูได้ค่ะ สำหรับผลงานของนักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถส่งคุณครูได้นะคะ ที่ลิงก์ตามที่แนบนี้นะคะ โดยลิงก์นะคะ คุณครูจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ